โอ้ยคำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนเป็นจั่งใดน้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงอยู่สุขสบาย สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ทางแม่บ้าน in ยู เอส เอ นี่ก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ ทางไทยแม่บ้านก็ได้ดูข่าวได้อ่านข่าวทุกวันค่ะ แม่บ้าน in ยู เอส เอ ก็ขอส่งกำลังใจส่งแรงใจให้ทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องทางไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ ขอให้พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สำหรับเมืองไทยเฮาช่วงนี้ก็วิกฤตแย่หนักหนาพอสมควร ส่วนอเมริกาก็เริ่มดีขึ้น เวลาไปจุดที่คนบ่พลุ่นพล่าน คนบ่หลายก็ได้ถอดแมสเดินได้แล้วค่ะ ในส่วนครอบครัวของแม่บ้าน in ยู เอ ตอนนี้ก็ได้รับวัคซีนทุกคน ส่วนตัวของแม่บ้านก็ได้รับวัคซีนมา อ่า หลายเดือนแล้วค่ะ ผ่านพ้นมาหลายเดือน ของแม่บ้านเองได้รับของไฟเซอร์ค่ะ ของไฟเซอร์เนาะ ทุกครอบครัวของแม่บ้านรับของไฟเซอร์ทุกคนเลย อ่ะ สู้ๆเด้อค่ะ สู้ๆค่ะ เพื่อนทางไทย พ่อแม่พี่น้องทางไทยเฮา แม่บ้านก็ส่งกำลังใจ ส่งแรงใจอีกคนเนาะค่ะเนาะ สู้ๆค่ะ สู้ สู้ สู้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ เข้าเรื่องค่ะ วันนี้แม่บ้าน in ยู เอ เองจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ความน่ารักน่าฮักของแม่บ้านกับลูกสาวคนโต และก็แม่ย่า และก็ป้า แม่ย่าออกไอเดีย พาหลานสาวคนโตออกไปช้อปปิ้งซื้อเครื่องประดับ ต่างหูสร้อยคอให้หลานสาวคนโต ว่าหลานสาวคนโตอยากได้หยังให้เลือกเอา ได้เลยบ่ต้องเกรงใจ แม่ย่าเป็นคนจ่ายตังเอง นี่แหละค่ะ แม่บ้านก็เลย อยากเก็บโมเมนต์ในส่วนหนึ่งของครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ เองมาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะเนาะ อ่ะ พอดี พอดีไปถึงร้านที่ช้อปปิ้ง ไปมอลล์ไปห้างไปเดินแล้ว ทุกๆจุด ทุกๆมุมค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาเปิดเพลงเสียงดังมากค่ะ แม่บ้านก็เลยได้เอาเสียงออก เอาเสียงดนตรี เอาเสียง music เข้าไปแทนเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่ามัน เป็นไงล่ะก็เข้าใจกัน เดี๋ยวมันโดนค่ะ เดี๋ยวมันติดค่ะ ก็เลยเอาเสียงออก ไม่งั้นก็จะได้ขำขันกันไปกับเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยในการช้อปปิ้งของครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ เองค่ะสะใภ้อเมริกาคนอำเภอนาจะหลวยคนนี้แหละค่ะ ไปกันเลยเนาะค่ะเนาะอย่าลืมล่ะค่ะ แม่บ้านเอาเสียงออกค่ะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังเนาะค่ะเนาะไปกันเลย เว้าโดนแล้วหนึ่งนาทีแล้วเนาะค่ะ กับครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ ค่ะ แม่ย่าใจดี พาหลานไปช้อปปิ้งซื้อเครื่องประดับ ในเนื่องโอกาสอะไรนั่นไม่รู้แต่ก็แม่ย่าอยากให้หลานประมาณนี้ค่ะ ให้เลือกเอาตามใจหลานอยากได้จ่ายเองว่าสันแม่ย่าจ่ายเองว่าสันย่าจ่ายเองว่าสันไปกันเลยค่ะ โอ้ยเว้าไปเว้ามาสามนาทีแล้วเนาะอ่ะทางไทยเฮาสู้ๆนะคะสู้ๆขอให้พ้นวิกฤตนี้ไปโดยดีไปเร็วๆเนาะค่ะ ไปกันเลยค่ะช้อปปิ้งกันค่ะ แต่ก็ฟังเสียง music ไปด้วยนะคะเนาะไปกันเลยค่ะ